สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand with ช่องของคนรักรถยนต์ ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์เราจะพาเพื่อนๆไปเปิดประตูดูภายในสำรวจภายนอก และวิเคราะห์ฟีเจอร์สเปค และราคาของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แบบครบถ้วนไม่มีกักถ้าคุณเป็นสายรถตัวจริง ต้องห้ามพลาดช่องนี้เด็ดขาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ซีดานสุดฮิตอีกหนึ่งรุ่น จากค่ายยักษ์ใหญ่ อย่างโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Vios 2025 รถยนต์ ยอดนิยมของคนเมืองที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ ที่ทั้งหรูขึ้นสปอร์ตขึ้นและไฮเทคขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าพร้อมชนทุกคู่แข่งในตลาดอีโคคาร์ซีดานในประเทศไทยอย่างสมศักดิ์ศรี Toyota Vios 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนโฉมใหม่ หมดจดฝากระโปรงหน้าดูยาวขึ้นเส้นสายดูเฉียบคม และมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์แนวกว้างแบบบอเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Toyota Corolla Altis ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ daylight ที่ดูทันสมัยไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบใหม่ ทั้งหมดมีลวดลายแสงที่ทันสมัย และมีเสน่ห์มากขึ้นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ สีทูโทน เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios 2025 ก็ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูพรีเมียมขึ้นมากวัสดุภายในใช้วัสดุนุ่มในหลายจุดแผงคอนโซล หน้าออกแบบใหม่หมด พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และจอมิดขนาด 7 นิ้วอายุบนหน้าปัดด้านหลังเบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง สังเคราะห์แบบใหม่ให้สัมผัสที่นุ่มนวล พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ด้านขุมพลัง Toyota Vios 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.5 ลิตร Dual VVTi DOHC 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุดที่ 106 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 138 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตรองรับน้ำมัน E20 และผ่านมาตรฐาน ไอเสียยูโร 5 ซึ่งช่วยลดมลพิษและเพิ่มความประหยัดน้ำมันทำอัตราเฉลี่ยการใช้น้ำมันได้ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ระบบช่วงล่างของ Vios รุ่นใหม่นี้ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการขับขี่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ซึ่งได้รับการจูนใหม่ เพื่อให้เหมาะกับถนนในเมือง และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย Toyota Vios 2025 จะเต็ม ด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน พร้อมช่วยพวงมาลัยระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Radar Cruise Control และกล้องมองรอบคัน 360 องศา พร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน Vios ใหม่ยังมาพร้อมถุงลมนิรภัยถึง 6 ตำแหน่งโครงสร้างตัวถังนิรภัยโกอะและระบบช่วยเบรก ABS EBD และ BA รวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC อีกหนึ่งจุดเด่นของ Vios 2025 คือความเงียบของห้องโดยสารที่ทำได้ดีขึ้น จากการใช้วัสดุดูดซับเสียงและการซีลรอยต่อในหลายจุด ช่วยลดเสียงรบกวนจากถนนและลมภายนอกทำให้การขับขี่ในเมือง หรือระยะทางไกลรู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น ในด้านของเทคโนโลยีภายใน Vios มีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต USB-C ทั้งด้านหน้าและหลังระบบเชื่อมต่อ ไม่ทอยโอ